ทาง The pizzacompany เขาฝากผมกับตูน เห็นว่าท่านผู้ชมชอบนะฮะ ฝาก voucher มามอบให้ท่านผู้ชมไปทานพิซซ่าเมนูอร่อยสไตล์เกาหลี แบบไม่ต้องบินไปถึงเกาหลี
กับพิซซ่า crunchy อิแทวอนค่ะ มีทั้งหน้าใหม่ซุปแล้วขอบใหม่ด้วยนะคะ เป็นขอบ corn dog มันฝรั่งกรุบกรอบ อัดแน่นด้วยไส้กรอกชีสเยิ้มๆ และเติมความเด็ดกับ double sauce สุดฮิตนะคะ คือซอสมะเขือเทศกับซอส sour cream ซึ่งทานด้วยกันมันจะยิ่งอร่อย แล้วยังมี3เมนูเกาหลีสุดฮิต ซึ่งจะอร่อยมากๆ เฉพาะทานที่ร้านคือ spicy ซี่โครงหมูกังนำค่ะ เป็นเนื้อซี่โครงฉ่ำๆคู่เฟรนช์ฟรายราดด้วยชีสเยิ้มๆ มีกุ้งกรอบฮงแดหวานกรอบ
โอ้โห
แล้วก็ยังมีไก่ทอด spicy cheesy เมียงดงจากชิคอบูม กรอบฉ่ำซอสเข้าเนื้อราดด้วยชีส spicy เขาบอกว่าอร่อยนัวมากๆเลยค่ะ
อ๋อ
ไปได้เลยนะคะที่ The pizzacompany ทุกสาขา มีบริการซื้อกลับบ้านด้วยค่ะ สั่งง่ายได้เร็วไม่ต้องรอนาน
หรือ
Delivery ก็ได้
ความลงตัวของแป้งที่พิเศษที่สุด ใหม่พิซซ่าแป้งนิวยอร์กบาง นุ่ม แป้งสูตรพิเศษบางแต่นุ่ม อร่อยทุกคำที่กัดกับสามหน้าใหม่ที่
The Pizza Company 11 12
ใหม่เต็ม max กับพิซซ่านิวยอร์ก Max ด้วยแป้ง homemade สายใหม่ 9 นิ้ว หอมเต็ม max บางนุ่มเต็มคำ มากับ 3 หน้าใหม่เพียง 299 บาทที่ The pizzacompany สั่งเลย 11 12
ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งชีสเกรดพรีเมียม ใหม่พิซซ่าชีสนิรมิตขอบชีสบอลทองคำ พร้อมสองหน้าใหม่จักรวาลหมูและจักรวาลไก่ dip ซอสเพิ่มความสุด อร่อยจริง ไม่มโน
เฮ้ย ไปเที่ยวมาเหรอ
ใหม่พิซซ่าชีสเนรมิต
ที่ The pizzacompany 11 12
สั่งเลย